ที่ขึ้นไปดูมาแล้วสวนลอยฟ้าเป็นยังไงบ้าง
โอ้สุดยอดมากๆครับผมก็อย่างที่บอกไปปกติเราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะเราก็จะเจอแต่ตึกแต่ลาอะไรเงี้ยแล้วเราได้มาเห็นแบบว่า เรียกว่า ต้นไม้กลางเมือง
อ่า
โหเรารู้สึกว่าแบบสดชื่นแล้วก็แปลกใหม่สำหรับคนอย่างเรามาก
ใช่มันช่วยทำให้ผ่อนคลายเนาะรวมถึงอากาศที่มันแบบช่วยทำให้เย็นขึ้นด้วยใช่ครับผมเพิ่มออกซิเจนมากขึ้น
ครับ
คือโดยปกติเป็นคนแบบชอบต้นไม้อะไรพวกนี้ไหมอ่ะ
ชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ขอให้บุ๋นเปรมดีกว่า
อยู่แล้วเพราะว่า
โยนเลยเหรอโยนเลยเหรอโยนเลยเหรอ
<laughs> เยอะแล้ว ไม่เพราะว่าผมมาเป็นคนที่แบบชอบไปเดินป่าเราไปแคมปิ้งเราก็จะอยู่กับต้นไม้บ่อยตีกอล์ฟด้วยเราก็จะอยู่แต่กับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
ครับผม
แล้ว
อ่ะตัดภาพมาที่พี่บุญ
ของบุญ
<laughs> ทะเลนี่ทะเล
ก็
ทะเลเป็นสายทะเลเราใช่แต่มันคือธรรมชาติเหมือนกัน
ทะเลก็มีปลา
อ่
อ่า
ใช่ครับผมคือเราก็อยากให้อนุรักษ์ทั้งป่าทั้งธรรมชาติทั้งหมดนั่นแหละฮะ
า
ครับ
เพื่อเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง
อย่างเมื่อกี้ขึ้นไปชอบในโซนไหนป่ากลางใจเมืองป่าลอยฟ้า
โอ้ยบุญที่จริงชอบทุกโซนแต่โซนที่ชอบที่สุดจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่จะมีแสงฉายลงพื้นอ่ะ
ชอบทุกโซน ไฟ เป็นไฟ
แล้วเราจะไปเวลาเดินมันจะเหมือนแบบเหยียบน้ำ
เรา เหยียบน้ำ
ใช่ครับผมมัน
แล้วกราฟิกไฟเขาก็จะเลื่อนตามเราโอ้โทษ
อย่าตีกับไม้อย่าบิดเลย
แล้ว
ช่วย
แล้วกราฟิกก็จะเลื่อนตามเรา
พี่ก็ขยับ พี่คุณก็ขยับไปหนูยังไงแล้วลูก
อ่ะ ยังไม่ต่อเมื่อกี้เพราะว่า
อ่ะต่อต่อต่อ
กลางวันมันสดชื่นแล้วกลางคืนมันก็จะมีการเล่นกิมมิคกับแสงไฟเป็นไงบ้างเมื่อกี้
โอ้เล่นไฟ
ใช่ใช่
ที่เปรมบอก
ใช่มันไม่ได้มีแค่ไฟตรงนั้นนะรวมถึงสวนข้างๆด้วยคือตอนกลางวันอาจจะไม่ได้เปิดเพราะมันก็ไม่เห็นนะตอนกลางคืนนะบอกเลยว่าคือแสงไฟมันแบบว่าอลังการอลังการมาก
ใช่ อ่า ใช่ครับผมก็เอาจริงคือถ่ายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยเหมาะกับสายที่แบบชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราว่ามันคือแลนด์มาร์คใหม่ของที่นี่
ๆใช่ครับ
เออ
ใช่
เลยที่กรุงเทพเลย
ใจกลางเมืองด้วย
ไปลองถ่ายรูปมาแล้วไหม
โหเยอะมากเราถ่ายทุกมุมนะ
ถ่ายมาโอ้เยอะ เป็นอัลบั้มครับผมว่าจะวางขายอยู่
ใช่
วางขายด้วย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คืออัลบั้มใครเมื่อกี้ขึ้นไปถ่ายคือแบบ
เอาบุ๋นเปรมครับ
เป็น
อ๋
ผมกับ
เฟรม
อ
Garnier ครับแน่
เออ
ล่าสุดดีลงานแล้วล็อกเลย
เออ
อยากให้เชิญชวนว่าเขามีจัดถึงวันไหน
ใช่ครับผมก็จะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 ใช่ครับผมก็เอาจริงคืออยากให้ทุกคน
ครับผม 16 นี้ครับผมใช่ครับ
มาร่วมงานกับเราเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่านานๆทีจะมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้และการถ่ายรูปผมเชื่อว่าหลายๆคนเด็กๆวัยรุ่นหลายๆคนรวมถึงวัยอื่นด้วยก็ชอบถ่ายรูปสามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้ด้วยครับ
ถูกต้อง ใช่ครับผม ใช่นอกจากการถ่ายรูปนะครับผมเขายังมีกิจกรรมให้เล่นก็คือการสแกน QR code
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็จะบอกว่าเอ้ยเราเป็น
เราเป็นกระต่ายแบบไหน
ใช่เป็น green แบบไหนเขาจะมีหลาย green ให้เลือกครับผมก็แค่ใส่ข้อมูลไม่นาน
ครับผม ครับผม
มาร่วมสนุกกันได้ครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม
ใช่ครับผมก็ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยอย่างที่บอกครับ
ใช่ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้าง
ศิลปินใหม่ศิลปินใหม่
อันเนี้ย topic หลักที่จะสัมภาษณ์วันนี้หรือเปล่า
อ่ะ
ครบ1 เดือนพอดีแล้วป่ะ
อ่ะ
เกือบแล้วเกือบจะ1 เดือนแล้ว
โอ้ยอีก5 วัน
อ่
เออ
5 วันอบอุ่นอบอุ่น
า
ขอบคุณ
คือกำลังอยู่ในช่วงปรับตัวเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าน้องใหม่แต่
น้องใหม่
โอ้
หน้าเก่าอย่างที่เราสัมภาษณ์พี่
น้องใหม่ประสบการณ์กี่ปีคะ
น้องใหม่
โอ้ก็
หลายอยู่
เอาเรื่องอยู่ 6 ปีบุญ6 ปี5-6 ปีพอๆกัน
ก็
ใช่ครับผมก็ คือด้วยความที่อย่างเปรมเคยเป็นแบบฟรีแลนซ์มาก่อนเนาะก็ต้องเรียนรู้ระบบที่มันใหม่มากขึ้นการเป็นระบบในรูปแบบบริษัทอะไรเงี้ย
เออใช่ครับ เราก็ต้องปรับตัวมากขึ้น
ใช่ต้องปรับตัวมากขึ้นแต่มันคือข้อดีมันมีเยอะด้วยความที่เราจะได้รู้จักคนมากขึ้นได้ร่วมงานคนมากขึ้นได้ฝึกทักษะได้ฝึก skill อีกเยอะ
อย่างเราได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน Gmail แต่ละคนเนี่ยคือตอนแรกคิดว่าเราเข้าไปคุยนี่คงจะคุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าแบบไม่กล้าคุยแต่พอเข้าไปปุ๊บทุกคนแบบ เหมือนพี่บุญประมาณ20 คน
เหมือนพี่บุญยังไงเหมือนพี่บุญยังไง
ไม่หมายถึงว่าทุกคนพูดเก่งทุกคนแบบว่าสร้างบทสนทนาที่สนุกให้ได้เออใช่ผมก็เลยเออโอเคโอเค
รอดรอดรอด รอด
ใคร
ได้
ใคร
โอ้ยพี่เตพี่เตพี่เตพี่มุกพี่นิววี่พี่เตคือน่ารักมากแบบแกเหมือนแกพูดกับพี่กวางพี่กวางที่เป็นผู้จัดการเงี้ยเขาบอกว่าไม่รู้จะเข้าไปคุย
ระบุมาเลยใครนะ
topic ไงกับเปรมดีแบบเอาไงดีวะแบบเหมือนถามว่าเปรมเคยไปนี่ไหมเปรมบอกไม่ไป
อ๋อ
<laughs>
ช็อต feel เลยเหรอ
ก็คือจบเลยคือ
ไม่คือเราก็
พี่เตหันมาเอาไงดีวะพี่กวางเอาไงดีคุยกับน้องยังไงดีอะไรเงี้ย
ทำไมเราไปช็อต feel เขาขนาดนั้นล่ะ
ไม่คือผมก็เออก็ถามว่าผมก็บอกเออผมก็ไม่ได้ไปอะพี่อะไรเงี้ยใช่แต่พี่เต
อ่า อ่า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  น่ารักน่ารักมาก
น่ารักมากๆรวมถึงพี่ๆคนอื่นด้วย
แต่ friendly มากทุกคนคือ friendly จริงๆคือ อย่างที่เราบอกเราจะได้เจอผู้คนมากขึ้นเนาะใช่ครับผม
อย่างที่เมื่อกี้คุณเวย์บอกว่ามันไม่ต้องมีการปรับตัวอะไรที่มันต้องปรับตัวเยอะกว่า
มันเหมือนเป็นโรงเรียนไหมเหมือนย้ายโรงเรียนหรือว่า
เรียนโรงเรียนสำหรับผมนะเป็นโรงเรียนด้วยแบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราด้วยปกติเวลาเราไปทำงานเราก็จะมีแบบแผนในหัวแบบฉบับเราอะพอเรามาทำงานในบริษัทที่มันใหญ่ขึ้นมากๆเราก็ต้องโอเค ปรับเปลี่ยน
ฉบับเขา
ฉบับเขา <laughs> ใช่ฉบับเขา
ต้องเรียนรู้เลย
บางอย่างเราก็ต้องโอเคปรับอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้รวมถึงพี่บุญด้วยเหมือนกัน
ของบุญปรับเปลี่ยนก็ในเรื่องอายุครับผมมีคนเป็นพี่บุญแล้วถึงเรียกว่าน้องบ้างก็ดีใจครับคืออยู่วาบีคือเป็นคนที่แก่ที่สุดในบริษัทแล้ว
นี่คือสิ่งที่ภูมิสุดเลยเหรอ
ภูมิใจภูมิใจมากภูมิใจนำเสนอสุด
ใจ
อย่างบุญเขาเรียกนะคุยกับเปรมยังไงเพราะเปรมเขาค่อนข้างมีความกังวลก่อนที่จะมาเซ็นสัญญา
ๆที่จริง
มันต้อง เขาเป็นยังไง
เรามีโอกาสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะคุยกับเขานานแล้วแต่ด้วยความที่ ตอนไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเนาะ
เราทำงาน
ใช่เราทำงานกันเราก็ไม่อยากให้เขามีเรื่องที่แบบต้องคิดมากมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยงั้นรอเวลาดีกว่า
ครับผม
ใช่แต่ก็เกริ่นๆกับเขาไว้ก่อนแล้วใช่ครับผม ก็ดีใจที่ในที่สุด 5-6 ปีเราก็ได้มาอยู่ด้วยกันใช่ได้อยู่ค่ายเดียวกันได้เรียนรู้ไปด้วยกันเหมือนก้าวใหม่ก้าวแรกไปด้วยกันใช่คือมันเป็นก้าวที่เราไม่เคยทำมาก่อนใช่ครับ
อ่า
อย่างตอนนั้นบุญไอ้เปรมอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าการตัดสินใจมันค่อนข้างที่จะต้องแบบว่า
เราก็มองแบบ <laughs> อันนี้เอาเคสอีกคนเดียว
อะไรนะอะไรนะ
คือมองตรงนี้เป็นหลัก
เรา
นี่คือเราเอาความดีเข้าตัวเลยเหรอ
ไม่ ส่วนใหญ่ก็มาจากคนรอบข้างพี่บุญหรือคนที่ทำงานด้วยกับเราเราก็ถามพี่บุญเขาก็บอกว่าอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยข้อดีของการที่โอเคมาเรามาอยู่ GMM รวมถึงผมได้มีโอกาสปรึกษาพี่คนที่อยู่ GMM จริงๆด้วยถามถึงปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็โอเคแนะนำมาจนถึงเราก็ตัดสินใจแหละว่าโอเคเราเลือก คำว่าอนาคตไว้เป็นหลักแล้วกัน
อ่า
แสดงว่ามันมีความกังวลค่อนข้างหนักว่าจะต้องเดิน
โอ้ผมบอกเลยนะผม นอนโอ้โหเครียดอ่ะช่วงสงกรานต์พอดีด้วยตอนแรก
ใช่
จะไปเล่นเหรอ
ทำงานเสร็จ ตอน
ไม่ได้สงกรานต์เหรอ
ไม่ตอนแรกอ่ะคือผมคอนเสิร์ตเสร็จใช่ไหมแล้วผมจะว่างยาวถึงสงกรานต์เลยตอนแรกก็ชิวๆจะไปต่างจังหวัดจะไปตี
เตรียมชุดแล้วเตรียมชุดแล้ว
อ่า
กอล์ฟจะโอ้โหสรุปคือ เฟรมเดี๋ยวเรียกเข้ามาคุยหน่อยนะสรุปคือ
<laughs>
ผมไม่เล่นสงกรานต์เลยทั้งคืนเพราะว่า
นอนเกาหัวอยู่ห้องมาเลยงง
จนพ่อกับแม่ผมต้องบินขึ้นมาเพื่อมาให้คำปรึกษาผมด้วยแล้วมาอยู่เป็นเพื่อนแต่ว่าโอเคมีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีเรื่องของ condition ในการที่เราจะเข้าไปเซ็นด้วยอะไรด้วยครับผม
ไม่ตอนนั้นคือมันเครียด
อะไรที่มันคือหนักใจอ่ะที่รู้สึกแบบว่า
ทำไมมันเครียดอ่ะ
ต้องนอนไก่ไก่หน้าผากอ่ะ
คิดเยอะต้องคิดเยอะ
ไม่คือเราเป็นฟรีแลนซ์มาตลอดไงเราทำงานในแบบฉบับของเรา
ของเรา
<laughs> ก็จะ
แล้วมาเจอฉบับของเขา
โอเค อยาก
คือ
อ๋อเมืองไทยแปลว่าอิสระ
เราอ่ะ
อ่า
เออ
คือเราก็กลัวว่าเราเข้ามาเราปรับตัวไม่ได้ หรือวิธีการทำงานมันอาจจะต่างกันจนเราแบบว่า เฮ้ยเราเข้ามาถูกที่ของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วมีหลาย
อ่า
ๆ อย่างในเรื่องของ นู่นนี่นั่นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยพอเข้ามาบริษัทใหญ่มันทุกอย่างมันต้องมีรายละเอียดที่แบบชี้แจงชัดเจน
เป๊ะอ่ะ
ใช่
ใช่ อันนี้กังวลมากๆ
แล้วพอรู้ว่าพี่บุญเขาตัดสินใจว่าเขาจะมาเรา ไม่มาดีกว่าหรือไง ผมเราเล่นเรา
<laughs> ไม่ตอนแรกอะรู้อยู่แล้วพี่บุญมาตอนแรกรู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่บุญก็เข้ามาบอกก่อนแล้วว่าเออพี่จะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ถ้าใน part ของบุญนะถ้าวันนั้นสมมติเปรมยังไม่ตัดสินใจ จะ
คุณจะตัดสินใจยังไง
ทำยังไงอ่ะกับคู่เรากับเปรมอ่ะ
อืมไม่ครับก็ไม่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่รู้คือ จะพูดยังไงดีอะเราโตมากับเขาเราอยู่มากับเขาถ้ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ไม่มีเขาเราก็ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่เรารู้สึกว่า เราไปกับเขาดีกว่าอยู่กับเขาได้
แปลว่าตอนนั้นถ้าสมมติเปรมตัดสินใจที่จะไม่
ไม่คุณก็จะไม่เหมือนกัน
ก็ไม่ คือไม่รู้อ่ะคือตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยดีที่เปรมมาบอกว่าโอเคไปด้วยกัน คือเรายังไม่อยากคิดถึงขั้นที่แบบถ้าเปรมบอกไม่ไปเราจะเอาไงต่อเรารู้สึกว่า ยังไม่ อยากเครียดถึงขั้นนั้นใช่ใช่ครับผม
ตอน ในตอนนั้นใช่ไหมแต่พอเนี่ยอาจจะครบ1
ใช่
เดือนที่ผ่านมา เปรมรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจถูก
ก็ <laughs> หนึ่งนะหนึ่งเดือนเหรอก็ที่ผ่านมาหนึ่งเดือนผมก็รู้สึกว่าโอเคเราก็มองว่าแบบการทำงานที่มันเป็นระบบมากขึ้นนะ เราก็มองว่าแบบเออมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเราก็พยายามปรับตัวผมเชื่อว่าในอนาคตมันก็คงดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของทั้งงานทั้งโอกาสของเราเรื่องคุณภาพในการทำงานของเราด้วย
ใช่ ใช่ใช่
แต่แฟนคลับเขาดีใจนะที่เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม หมายถึงว่ากลับมาเป็นคู่กันอีกครั้ง
ว่าเราก็อยู่อย่างนี้มา
อ๋อ ก็อยู่ด้วยกันตลอดไม่เคยแยกไปไหนกันเลย
ไม่หมายถึงว่า
ก็ไม่เคยไปไหนเลย
ที่มาอยู่ด้วยกัน
มาอยู่
อ๋อแล้วมีซีรีส์คู่กัน
เหนื่อยเหมือนกันเนอะ
แล้วมีโอเคโอเคโอเค
อ่ะก็คือได้กลับมาร่วมงานกับพี่บุญพี่บุญก็ได้ทำโปรเจกต์ที่อยากทำมานานแล้ว
ใช่ ที่จริงอ่ะแต่จริงโปรเจกต์แวมไพร์ต้องบอกว่ามันมี
แวมไพร์แวมไพร์ใช่ไหม
process มาตั้งแต่ตอนอยู่วาบีแล้วใช่ครับผมแต่พอเราเข้า GMM เงี้ยก็เลยอยากให้มันมีโปรเจกต์นี้ต่อไปด้วยใช่รวมถึงโปรเจกต์อื่นของบุตรด้วยเนาะใช่ครับผมก็อยากให้มันมีต่อไปเพราะเราเคยบอกเราเคยประกาศไปแล้วด้วยไงใช่เราแบบไม่อยากทำให้แฟนคลับเราผิดหวัง ใช่ครับผม
อัน นี้จะเริ่มเมื่อไหร่โปรเจกต์หลักของเราหรือว่าต้องเอาเรื่องของเราก่อน
อะไรนะฮะ
หมายถึงบุญต้องถ่ายเรื่องแยกก่อนหรือว่าโปรเจกต์
อ๋ออันนี้ยังไม่รู้ไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะครับผมใช่แต่ได้ดูแน่นอน
ไปดูแน่นอน
ใช่ยังไงก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอน
เพราะเราถ่าย pilot ไปเรียบร้อย
ใช่ครับผมก็ฝากเข้าไปปั่นวิวด้วยนะครับผมฝากเข้าไปดูกันเยอะ
หลายคนแซวว่าอยู่ค่ายใหญ่แล้วราคาอัปเกร ใช่ไหม
อ่า
อะไรอ่ะทำไม
อาจจะ
นี่เตรียมมา
ไม่
มันคืออะไรมันคืออะไร
จากบ้านเหรอ
อาจจะต้อง
มันคืออะไรมันคืออะไร
แพนกล้องไปทางฝั่งนี้ แล้วก็ยื่นไมค์ไปฝั่งนู้นนะ
อะยังไงยังไง
แปดกล้องฮะ
อ่ะ
ไปทางขวา
ใจเย็นดิ
ไม่แพงผมเพราะผมไม่ได้แพงอะไรเลยคือจ้างมาเรารับได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
วัน
จ้างมาเราได้
ใช่ใช่คือแต่ก็คือมันต้องอย่างที่เราบอกพอเราเข้าบริษัทมันใหญ่ขึ้นเราไม่ได้มีโอกาสเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่ตัดสินใจได้เนาะมันต้องผ่านหลายขั้นตอนนิดนึงแต่บอกค่าตัวไม่ได้แพงครับผมคือยังมีบ้านให้ผ่อนมีรถให้ผ่อนครับผมใช่
ได้
เอางั้นเรียกลูกค้าเลยค่ะ
จ้าง รัวๆครับผมคือจ้างได้ครับผมเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าได้
อ่า
ของแต่งรถเข้าได้ครับผม อะไรอีกอะหมดแล้วมั้ง
เอ้า
เอา
ได้
เฮ้ยเห็นตัวเลยยังไง
อ่ะเปรมขายงานบ้าง
เออ
อ่ะเราขาย
เฟรมขายงานเร็ว
ไม่
งานบ้าง
ขายไปแล้วว่าเดี๋ยวลูกค้า Garnier เขาดิวต่อหลังจาก
ใช
อ๋อ
นั้น
่
เขาบอกแล้ว
เพราะเรารักสี
เหรอ
เออ
เขียว
เขาบอกแล้ว
เหรอไม่ลูกค้ารู้แล้วใช่ไหม
ไม่เขาคุยกันแล้วว่าน้องบุญน้ำเฟรมเนี่ยว่าวันไหนผมก็เลยบอกให้พี่กวางไปโอเคไปคุยไปตกลง งานเลยเพราะเรารักโลกเอา
กล้องเยอะนะ กล้องเยอะ
แซวฮะแซว
เซลแมนมากเซลแมนมากอ่ะพี่ขออัปเดตการบุกนิดนึงก่อนหน้านี้ที่ไอ้นะเป็นไวรัสหรืออะไรนะ
อ๋อเป็นติดเชื้อครับผมติดเชื้อที่ทอนซิลอักเสบคือหมอเขาบอกว่าเหมือนมีแผลที่คอแล้วแบบ
เอาตาม หน้าบวม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทอนซิลมันอักเสบตรงที่คอแบบเป็นขาวๆที่คอเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันตอนแรกมันบวมแค่ฝั่งนี้
อ่ะ
พอพักมันเริ่มลามเหมือนไม่รู้เรานอนฝั่งไหนเยอะกว่ามันบวมไปข้างหน้าเลยใช่ครับผมน่าจะเกิดจากการที่น่าจะเป็นแผลที่คอแล้วมันเกิดการอักเสบแบบติดเชื้อเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นดีขึ้นแล้ว
อันนี้คือเป็นหลังจากกลับมาจาก หรือว่า
ไม่นะตอนนั้นอยู่
เป็น
ไม่ได้เป็นที่
ตอนญี่ปุ่นเป็นมา
อ๋อตอนญี่ปุ่นปกติครับใช่พอแต่พอจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับเปรมอะมันเริ่มเป็นตอนแรกปกติมากเลยแต่พอก่อนวันขึ้นคอนเสิร์ตกับเปรมวันเดียวอ่ะมันบวมแบบบวมเต่งเลยฮะ
ไม่เป็น
อืม
แล้วพอจะขึ้นคอนเสิร์ตเปรมอีกไม่กี่ชั่วโมงคือบวมทั้งหน้าเลยคือบวมแบบตาแทบปิด
ใส่หน้ากากไปเลย
อ๋อที่มาที่แปลว่าแฟนคลับจับผิดก็คือไม่ได้จับผิดก็คือเรื่องจริงที่ใส่หน้ากากเพราะว่า
ใช่
ใช่
พอบวมครับ
บวมจริง
เอาบวมจริง
เพราะว่าผมบอกพี่บุญว่าไม่ต้องขึ้น
บวมมาก
อ่า
ผมบอกไปแล้วว่าไม่ต้องขึ้นนะพี่อันนี้เขาแบบ
ใช่
อยากขึ้นอยากขึ้น
ไม่เราขึ้นไปร้องเพลงไงเราไม่ได้ใช้เราสามารถปิดหน้าได้เสียงเรายังไหวไงใช่แล้วก็เก็บเสียงทั้งหมดเพื่อไปโชว์เพลงนั้น
แต่ในรูปที่เราถ่ายมันค่อนข้างที่แบบทั้งปากทั้งตาบวมทั้งตาจะปิด
ใช่ใช่บวมบวมหมดเลยคอก็บวมครับผมใช่ก็ออกเสียงยากนิดนึงแต่รู้สึกว่าเรายังไหวเราทำได้ก็สู้สู้
และกระบวนการรักษาหลังจากนั้นมารักษายังไงต่อ
ที่จริงหมอเขาบอกว่าก็ให้กินพวกยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอใช่ครับผมก็กินอาหารอ่อนๆพวกข้าวต้มพวกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้คอมันเกิดอาการอักเสบมากขึ้น
อ่ะ
เอาจริงหลังจากนั้นอ่ะไม่กี่วันเราก็หาย
ใช่
หลังจากนี้ไปมันต้องระมัดระวังในการใช้เสียงยังไงบ้างหรือว่า
ใช่ ที่จริงก็เป็นพื้นฐานของคนที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะรักษาสุขภาพตัวเองอยู่แล้วเนาะใช่ครับผมอย่างบุตรอาจจะแบบ เผลอเลอหรืออะไรสักอย่างที่แบบเลินเล่อ
คืออะไรอ่ะ
เผลอเลอ
ยังไง
คืออะไรอะเฮอเลอ
เรื่องอะไรอ่ะ
เราก็เลย
คำศัพท์แก่ปะ
เฮอเลอ
แบบไม่คือเราเหมือนแบบ
อาจจะไปต้องไปจอยปล่อยจอยเยอะไปหน่อย
ประมาทไปหน่อยประมาทไปหน่อยใช่ครับผมเลยแบบพักผ่อนน้อยด้วยใช่อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามดูแลตัวเองมากขึ้นนอนพักมากขึ้นพักผ่อนให้เยอะขึ้น
อย่างเปรมนะคะแก้มเราจะมีการเพิ่มกลับมาเพิ่มเหมือนแต่ก่อนไหมที่ว่าแฟนๆชอบแบบ
เป็นแก้
อันนี้เขาใหญ่แล้วนะครับอันนี้
อาจจะถามเรื่องซาลาเปาอีกเหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่แต่ตอนเอาจริงตอนด้ายแดงเขาไม่ได้มีแก้มขนาดนั้นปะเขาแค่มีแบบ
เออใช่ตอนนี้หนักเกิน
baby fat ตรงนี้
ใช่ตอนนี้แบบ ยังเยอะอยู่ครับ
ใช่
ว่าจะไปหาหมอแล้วสักหน่อย
อ๋อแสดงว่ามันตอนนี้มันขึ้นแล้วมันไม่ลงแล้วเพราะตอนนั้นมันเป็น baby fat
ก็ต้องไปหาหมออีกรอบหนึ่ง
คือคอลลาเจนมันเริ่มหมดแล้วฮะ
อันนี้คือไม่สามารถพึ่งตัวเองได้แล้วเหรอ
ไม่สิไม่หมายถึงมีแก้มอ่ะยิ่งผมบอกว่าคอลลาเจนเยอะไง
ต้องไปเอาออก
ต้องไปเอาออก มันเยอะเกินไป
คือไม่แต่หมายถึงว่าพึ่งตัวเองไม่ได้แล้วเหรอต้องไปให้หมอพึ่งหมอแล้วเหรอ
เรามีทางอ้อมเราไปทางอ้อมอะครับ
แต่เมื่อก่อนเปรมสามารถไอ้นี่นะสั่งมันได้ขึ้นลงได้นะถ้าพี่นิวต้องการผอมก็ได้แต่ต้องการมี
ฮะ
ใช่ใช่ใช่ตอน
แก้มก็ได้
ใช่
นั้น
แต่ณวัน
ใช่
ทำได้
นี้คือ
โอ้แก่แล้วครับผมอะไรอะไรศักยภาพในการทำอะไรก็ไม่เหมือนเดิม ไม่เราต้องคิดว่าเราเด็กไว้กัน
29
เจ็บ
แล้วคือ
ข้างๆเจ็บละ
พูดไม่ได้แบบว่าเกรงใจ
คือ
ข้างๆเจ็บละ
สะเทือนสุดๆแบบฮะ
ไม่คือเราอายุแบบเลยเกิน25เรารู้สึกว่า
เอาแล้วเอาแล้วหันไปทางนู้น
คือเหมือนมาเปิดเดี่ยวอะมาเปิดแบบไมโครโฟนสุดๆเลย
ครับผมแต่ว่าเอาเท่านี้แหละเอาเท่านี้แหละเอาพอดีพอดี
กำลังดีกำลังดีใช่ครับผมมันอยู่ที่ตามเนื้อเรื่องด้วยถ้าเกิดแบบเอ้ยเขาต้องเป็นทรงยังไงก็เดี๋ยวเขาลดได้แหละเราเชื่อ
อ่า
ลดได้
ความสามารถเขา
ลดได้ไม่มีปัญหาเรื่องลดน้ำหนัก
ลดได้ใช่ใช่
โอเคค่ะขอบ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอา